ตายตาย
King stick with the king สมมติมันพ่ายแล้วไปมุดอยู่ในดินไม่ใช่ gonna stand in ไม่มีสลิงก็ต้องทำให้ความฝันกูกลายมาเป็นจริงแสงส่องทางกูยังนำไปทำมาตั้งแต่ยังไม่มีกำไรแต่อันดับขึ้นมาเหมือนบันไดกูยังเป็นกูไม่เคยสนว่ามึงยังไงพิษกูโตทำลายมึงควรตามใจเพราะความแต่มาถึงแบบไม่ตั้งตัวมันไม่กูลวกกระจายเหมือนระบายสีเพราะมึงวิ่งแล้วก็หนีเพราะว่าน่ากลัว I don't know what you need boy let me fuck you sit down become me daddy อ่ะมาจากนรกถ้ามึงลบหรือว่าหลุดเดี๋ยวรู้ว่ากูเฮี้ยนอยู่กับ body valley
ถ้าเป็นรถไฟกูเป็นชาชลากลับมากูเป็นเจ้านายมึงต้องวัทยาหัดนี่เรื่องของกูไม่มีใครมาบัญญัติส่งมึงขึ้นบขสให้มันไปมาพักกับมึงไม่ได้ underrate คะแนนมึงทำเพื่อเกียรติที่ปากมึงยังเป็นเศษสเลดน้ำลายมึงมีเมื่อติดออกมาเป็นเกล็ดแล้วมึงอย่าเสือกในซีนพระเอกอ่ะลันมาจากศูนย์จนกู top พร้อมกับตัดผมทรงทูบ็อกทำมาไม่นานแต่เขาบอกโฟกูก็ยังสว่างไม่มีในท้องตามตลาดจะไม่มีวันที่
ชุบแล้วพี่เจอ
อากาศมึงมันหลุดบ่อยเหมือนกับเบอร์ดีแท็กไม่ใช่เด็กเมืองทองแต่กูเดินอิมแพคกูไม่ค่อยจะชอบเลยกับพวกเชิง อี แอบให้ไม่เกินห้าปีมึงคงเจอดีแหละกู see to the sky มึงก็กินกันใจมันไม่ใช่เรื่องของมึงเลยใจดิ้นกันทำไมที่ที่จะปล่อยมลพิษที่เป็นไออยู่ในลูกของงูพิษทำชีวิตมึงมาลายกู on the game มึงลองมาเล่นกูพอจะเพลงมาดูตอน
ตายหมด
ไอเวนไม่ชอบเสียงบอกเลยแต่มึงก็หงอไปเองเย็ดแม่มึงไม่ได้ขอแต่มึงก็หงอไปเองไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ตัวหลังมาตัวหลังมา
แตกแตกตัวนี้แตกสวยสวยสวยพี่ดันมาพี่ดันมาพี่ดันมา
ตายได้
ตายเจ็บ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 โดดยิงนะ
พีซีแค่กูมา freestyle shit มึงก็ดูก่อนตอนกูลงคำไม่ใช่คนดำไอ้สัตว์นี่คนไทยพวกมึงจงจำใส่สัตว์ยิ่งกว่ามนต์ดำ
ตายตายตาย
คำมันก็วนยาไอ้สัตว์ถ้ามึงลงแดงแทนลงดำเพราะกูไม่รู้พวกมึงนั้นเป็นยังไงเพราะกูนั้นรับยังไฟให้มึงดูกันกูไปที่ไหนมันก็มีแต่ความร้อนแรงไอ้สัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาดูควันดูว่าตรงนี้ใครนั้นแรปไว้ที่สุดอยู่ตรงนี้แน่นอนพวกกูนั้นแม่งแรปไม่หยุดพวกกูบุกถ้ามึงจุกมึงก็ขึ้นจากมหาสมุทรหัวมึงนั้นหลุดหัวใจมึงหยุด
เขาแค่อยากมีสไตล์กูแค่แรปตามสบายไปตามธรรมชาติพวกกูมีมารยาทมากที่สุดกูไม่ทำตามกระแสกูไม่แชร์ภาพที่หลุดเพราะฟิสิกส์มันก็รู้ว่ามึงอ่อนจะตายใช้ความคิดกันสักนิดกันที่ก่อนจะควายอย่าทำเหมือนเฮียที่อยู่ในสภาเพราะประยุทธ์และประวิตรมันก็บ่อนทำลายไม่อาจหนีไปด้วยพาราชูตในขณะที่ลูกศรมันยังคาธนูพวกกูอยู่กับนักล่าไม่ใช่ปลาการ์ตูนไม่ต้องการใช้วิเศษเหมือนกับลาบานูนที่ต้องการมีแค่ไมค์ในสตูดิโอบอกไว้ก่อนว่าไม่เกี่ยงถ้าจะทูบิโทอยากทำอะไรมันก็ดูดีๆหงายการโจมตีมันก็ยูกิโอนี่เคเอไม่ใช่คานเย่คงไม่แปลกถ้าจะเรียกว่าอาจารย์เต้นี่มันไม้หน้าสามไม่ใช่ปาเก้พวกกูแดกข้าวสวยไม่ใช่บาเล่กูชอบมิสซี่ไม่ใช่มาเน่กูขี่เวสป้าไม่ใช่ฮาเล่ปกติสั่งแต่ลาเต้ข้องใจควยไหลมึงก็มาเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องคนนี้ปล่อยก่อนคนนี้ปล่อยก่อน
เดี๋ยวนี่
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวนี่